สุดเฟี้ยวเครื่องเสียงแต่งเต็มอีกลำกับ ISUZU D-Max Bluepower เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้อยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จีน่าจะพามาชมกับ ISUZU D-Max Bluepower คันนี้ด้วยความพิเศษของเขา เครื่องเสียงจัดเต็ม แต่งเต็ม แถมทั้งคันนี้ปีใหม่สุดๆ วิ่งมาน้อยมากๆ คุ้มค่าควรค่าแก่การจับจองแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรีวิวรอบตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าสวยงามตามฉบับของ ISUZU D-Max แน่นอนค่ะป่ะนอกจากเครื่องเสียงแล้วคันนี้มีอะไรมาให้เราบ้าง เดี๋ยวพาไปดู detail กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ไฟหน้ามาให้แบบส่องสว่างโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าของเขาทั้งยวงนี้นะคะ เป็นของเดิมทุกอย่างทุกส่วนนะคะ เดิมทั้งลำ 100% นะคะ ด้วยความคันนี้เป็นรุ่นตัว Blue Power เนาะโลโก้ Isuzu มีความสีแดงเล็กน้อยนะคะ ตัดสีกับสีขาวได้อย่างฉับเลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็สุดหล่อมากๆเลยคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยใครที่ต้องการการขึ้นลงที่สะดวกมากๆนะคะ ครอบครัว 4 ที่นั่งนะคะ 4 คนนะคะ ภายในกว้างขวางคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย 4 ประตูกันไปเลยค่ะ คันนี้เนาะมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เห็นสังเกตเห็นบริเวณของหูกระจกเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของหูกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยว ก็เพิ่มความรู้สึกที่เฟี้ยวสุดเท่มากๆเลยนะคะคันนี้สวยมากขาวตัดดำนะคะ โอเค เดี๋ยวจีน่าพาไปชมในส่วนของข้างหลังบั้นท้ายกันต่อค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปกับจีน่ากัน เอาละค่ะ ในส่วนของปี 2020 บั้นท้ายของเขานะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็มีกล้องถอยอยู่ในตัวนะคะ เขาจะฝังมากับตัวบริเวณมือจับด้ามจับตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้ เวลาถอยแล้วก็ safety ขึ้นได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ โอเคค่ะ ในเรื่องของหน้าตาอีกอย่างหนึ่งของตัวรถละกัน ไม่พ้นกับเรื่องของล้อค่ะ เราพามาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับล้อคันนี้นะคะ แม็กเดิมนะคะ ดูได้เลยโลโก้ Isuzu ยังอยู่นะคะน้องน็อตทุกตัวนะคะ ถือว่าเนียมมากๆ ยาง Bridgestone นะคะสำหรับซีรีส์ยางอยู่ที่ 215/70 R16 นะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยเนียบมากๆเลยนะคะคันนี้ใครต้องการคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าภายในนี่หล่อมากจริงๆค่ะ สัมผัสแรกที่เข้ามานะคะ อยากจะบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้ปรับเบาะนะคะ นี่คือสรีระที่แบบว่าบอกเลยภายในห้องโดยสารกว้างมากจีน่าสูงประมาณ 155 ยังเหลือๆนะคะ ต้องปรับเบาะเข้ามาอีกอะบอกเลย 4 ประตูในภายในไม่ใช่เล่นๆนะคะ บอกเลย มาดูกันต่อค่ะสำหรับออปชั่นฟังก์ชันน่าเล่นน่าใช้งานมากๆ ปี 2020 ดีไซน์เขาเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวใหม่มากๆเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฟังก์ชันอยู่บริเวณซ้ายมือนะคะ ปรับขึ้นลงได้ตามสะดวกค่ะ ใครชอบสูงใครชอบต่ำนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ลูกเล่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยมีอีกนะคะ ในส่วนของมีเดียใครชอบการฟังเพลงใครรักการฟังเพลงต้องดูตามจีน่ากันไปค่ะ หน้าจอน่าใช้งานมากๆมัลติมีเดียทุกอย่างนะคะ เชื่อมบลูทูธได้ รองรับ Android Auto ด้วยนะคะ หรือแม้แต่ Apple CarPlay เองนะคะแอร์ยังเป็นแอร์ระบบ manual อยู่นะคะ แล้วก็นี่ นอกจากการ touch screen ที่ใช้งานง่ายๆแล้วนะคะ เรายังกดบลูทูธได้อีกด้วย คันนี้นะคะมีในส่วนของ Book Service มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความหมายของเขานะคะ นี่เลย มีถุงซีลมาให้และถุงซีลยังดีๆอยู่เลยนะ ยังไม่ได้แกะเลย เบาะเป็นเบาะที่เน้นสำหรับการทำความสะอาดง่าย ๆนะคะ แต่ว่าก็ในส่วนของเบาะเองเนี่ยสวยงามเบาะผ้าลวดลายสวยงามค่ะ ตัดกันได้สวยเลย เดินด้ายสีขาวค่ะ มาอีกหนึ่งไฮไลท์ไฮไลท์สำคัญที่สุดของเราคือเครื่องเสียงนั่นเอง นี่คันนี้นะคะ แต่งเครื่องเสียงเต็มลำเลยนะคะ ใครที่สายเฟี้ยวชอบฟังเพลงรักการฟังเพลง คันนี้น่าจะถูกใจไม่ใช่เล่น แค่เครื่องเสียงก็หมดไปเท่าไหร่ละคะพี่ บอกเลยว่าครบจบตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ อีกอย่างไฮไลท์ที่ 2 เลขไมล์วิ่ง 40,000 กิโล 45,000 รถปี 2020 ไปคำนวณกันเอาเองนะคะ รถ 3 ปีวิ่ง 40,000 นะคะ โดยอัตราเฉลี่ยต่อปีเนี่ยบอกเลยว่าวิ่งมาใช้งานมันน้อยมาก ๆ เลยล่ะค่ะทุกคนคะ นอกจากนั้นนะคะ โหมดทุกอย่าง โหมดกันลื่นกันไถลทุกอย่างนะคะ อยู่ครบหมดเลยเรียกได้ว่า รูปแบบระบบจากโรงงานเดิมของ Isuzu นี่เขา work เขาโอเคแล้วทั้งช่วงล่างทั้งห้องเครื่องอ้อพูดถึงห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวเราไปดูความใหม่ของห้องเครื่องกันค่ะ บอกเลยว่าน่าจะถูกใจหลายท่านไปค่ะ คันนี้สีเดิมแต่เครื่องอัปเกรดนะคะ คันนี้มีอะไรบ้าง เปลี่ยนท่อนะคะ เป็นท่ออินเตอร์ มีการเปลี่ยนสายนะคะ เพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็จูนเครื่องนะคะ คันนี้มีติดตั้งวัด boost มาให้แล้วนะคะ แล้วเครื่องคันนี้ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลเนาะ ก็สวยงามค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของแผ่นเพลทนะคะ ดูตรงนี้ข้อมูลการบำรุงรักษาของ Isuzu RZ4E นะคะ นี่เลยมีแผ่นเพจเพื่อช่วยในการบอกว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำมันในทุกๆกี่รอบกี่กิโลต่างๆ blah blah แม้แต่ป้ายมอกจากศูนย์ Isuzu นะคะ ตรงนี้เลยต้องมีป้ายมอกรับรองมาตรฐานนะคะ ซึ่งป้ายมอกเขาจะเป็นตัวหนังสือสลักเป็น code number ของเขา เพราะฉะนั้นเลียนแบบได้ยากมาก เพราะ 1 คันจะมีโค้ดแค่ 1 ตัว 1 ชุดเท่านั้นนะคะ นี่เลยสวยงาม ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นค่ะ แผ่นเพจอื่นๆ มีอีกมากมายค่ะ แล้วก็มีจุดต่างที่ให้ดูอีกหลาย ๆ จุดนะคะ คันนี้ปี 2020 เป็นปีที่ใหม่มาก เดี๋ยวพาวนมาดูตรงนี้นิดนึง คันนี้นะคะยังมีจุดแต้มสีแต้ม QC อยู่เลยโค้ด QR โค้ดบาร์โค้ด number ทุกอย่างอยู่ครบค่ะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปจบอยู่เลยนะ จบอยู่ในเรื่องของทั้งความแรง เอาอย่างนี้นะ แค่จูนเครื่องหรือว่าแค่เครื่องเสียงเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วคะพี่ถ้าไปติดตั้งเอง มีหลายหมื่นว่าอย่างนี้ดีกว่าต่ำๆมีหลายหมื่นแน่นอน แต่คันนี้นะคะ ซื้อกับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ซื้อกับจีน่าวันนี้ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ท่านได้ไปกับตัวรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของฟรีที่ 2 นะคะ ฟรีรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 2 ปีเลยนะคะ แล้วแต่ท่านเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนเข้ามาจัดกัน และในส่วนของฟรีที่ 3 จะส่งฟรีถึงที่ทั่วประเทศเลยค่ะทำสัญญาฟรีทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ บอกเลยง่ายนิดเดียวเองทั้งหมดนี้ท่านหลายท่านจะถามว่าใช้งบเท่าไหร่ดีในการออกรถใช่ไหม เอาอย่างนี้ค่ะ มีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าจีน่าขอแค่100เดียวค่ะ100เดียวจบเอาอยู่ทุกปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเครดิตแบบไหน อาชีพแบบไหน และราคาเดี๋ยวจีน่าขึ้นมาให้ตรงนี้ น้องเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆจริงๆนะคะ ทางทีมถ่ายเองก็เพิ่งเห็นรถเมื่อเช้านี้เองก่อนที่จะถ่ายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เหมือนกันบอกเลยว่ารถเข้าใหม่ใหม่มากดีมาก และรับประกันสวยแน่นอนนะคะ คุยง่ายขายถูกงวดนะคะ อยากดาวเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวคำนวณงวดให้นะคะ ราคาดีแน่นอนสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะ inbox หาเรารีบหน่อยนะคะ คันนี้น้องสุดฮอตมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นอยากเป็นเจ้าของนะคะ ถ้าหาจีน่าได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้แหละ หรือว่าทักมาในเพจ Facebook TikTok Line แอดหรือว่าช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะ บัตรใบเดียว เงิน100เดียวออกรถได้แล้ว ยังไงเข้ามาคุยกับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้ค่ะสำหรับวันนี้จีน่าขออนุญาตร่ำลาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย